อ่ะเอายังเอายังสวัสดีครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมนายแปลกแตกทุกสล็อตกันอีกเช่นเคย ก็จะมารีวิวนะครับเกมสล็อตของทางเว็บ สโบ ยี่สิบสอง นะท่านผู้ชมนะ ก็ใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเกมสล็อตแบบที่นายแปลกเล่นเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างครับไปสมัครสมาชิกกันได้เลยนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้ก็มาอยู่กันที่ค่าย Simple Play นะครับผมอ่ะปกติเนี่ยผมเล่นแต่ eBay Gaming นะครับวันนี้ลองมาเปลี่ยนแนวนะครับลองมาเป็น Simple Play กันบ้างนะกดเข้ามาเลยท่านผู้ชมครับอ่ะมาตรงนี้ครับตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าเติมเครดิตเกมนะครับคือให้เราฝากเงินเข้ากับทางเว็บ สโบ ยี่สิบสอง ก่อนนะครับและเงินของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับบางคนอาจจะงงว่าทำไมเงินผมเหลือแค่ หนึ่งพัน นะเพราะผมถอนไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับนี่ผมถอนไปว่าจะกะเอาไปซื้อเอ่อคอมใหม่อยู่นะท่านผู้ชมครับคอมเก่ามันเริ่มแหลกๆแล้วนะท่านผู้ชมนะเริ่มกระตุกแล้วมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเล่น
Wow.
หนึ่งพัน บาทกันละกันนะครับผมกดเติมเงินไปเลยครับ อ่าแล้วก็กดตรงคำว่าเล่นเกมตรงนี้ครับเพื่อไปสู่หน้าเล่นเกมของทางเว็บของทางค่าย Simple Play นะครับไม่ใช่เว็บโอ้ย นะมา นี่นะครับนี่ก็คือเกมนะครับทั้งหมดของทาง Simple Play นะครับสามารถมาเลื่อนดูกันได้นะครับเป็นภาษาไทยทั้งนั้นเลยนะครับอยากเล่นเกมไหนก็สามารถกดเล่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมจะมาอยู่กับเกมสามทหารเสือก็แล้วกันนะนี่เกมนี้นะครับผมเรามาลองเล่นกันเลยครับผมกดเข้าสู่เกมเลย
Okay.
อ่าโอเคครับพอกดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถมาเพิ่มการเดิมพันที่ตรงนี้ได้เลยนะวันนี้เนี่ยผมมีทุนอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็เล่นที่น้อยๆไปก่อนนะครับหมุนตาละยี่สิบบาทนะท่านผู้ชมนะ ว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมเล่นตาละยี่สิบบาทนะอ่ะให้หมุนอัตโนมัติห้าสิบครั้งครับกดหมุนไปเลย ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่มีอะไรจะทำนะหรือแบบว่างๆนะครับว่างๆจากการทำงานพักเที่ยงหรือเสาร์อาทิตย์เนี่ยหางานอดิเรกทำผมแนะนำเกมสล็อตนะครับมาหมุนสล็อตกันได้นะครับลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาทคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นถึง หนึ่งหมื่น ถึงหรือ สองหมื่น นะครับขึ้นไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าลงทุน หนึ่งพัน จะเอาแสนหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับอืมยิ่งเราลงทุนน้อยนะครับเราก็จะได้ผลกำไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรสมเหตุสมผลนะคือไม่เยอะเกินไม่เวอร์เกินนะครับ แล้วก็เวลาเราเจ๊งเนี่ยเราจะได้ไม่เสียดายมากเกินไปนะครับผมแค่ หนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันได้นะครับสองร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะท่านผู้ชมนะหนึ่งร้อยบาทก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผม อ่ะกดหมุนไปเลย โอ้โหตอนนี้เงินลดไปที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทแล้วท่านผู้ชมครับ กดหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมมา มามาจะเอายังไงกับกูว่าเกมนี้นะครับอ่าสัญลักษณ์โล่นะครับเห็นไหมท่านผู้ชมนี่นี่แบบนี้นะครับเขาเรียกว่า scatter และเราจะได้ scatter ไหมอ่าสามอันครับได้ scatter แน่นอนครับหมุนฟรีดูต้องรอดูว่ากี่ครั้งท่านผู้ชมครับหมุนฟรี scatter กี่ครั้ง โอ้ยขอขออภัยท่านผู้ชมครับขออภัยก็อ๋อมันให้เลือกด้วยนะครับผมว่าจะเอาเอ่อนักรบแบบไหนนะครับผมเอาทหารเสือคนเสื้อสีแดงก็แล้วกันนะครับนี่ อืมอันนี้มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อือหือ ยังครับยังยังไม่ได้ตามที่หวังนะท่านผู้ชมนะอันนี้ หมุนฟรีหกครั้งท่านผู้ชมครับหมุนฟรีหกครั้ง ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทแล้วนะครับตอนนี้ก็ ถือว่าผิดหวังพอสมควรนะครับ <coughs> big win มาหน่อยเหอะจริงๆนะขอ big win หน่อยปึ๊บปั๊บมาเฮ้ยรูปมาแบบนี้อ่า big win มาครับท่านผู้ชมครับแบบนี้นะครับเป็น big win หรือโอ้ย mega win ท่านผู้ชมครับ mega win โอ้โหดูครับดูครับจะได้เท่าไหร่จะได้เท่าไหร่ตานี้นะครับลงทุนไป หนึ่งพัน นะครับเล่นตาละยี่สิบดูครับจะได้กลับมาเท่าไหร่นะตอนนี้ mega win ออกเฉยเลยครับท่านผู้ชมครับได้มาเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทโอ้โหตอนนี้ หมุนฟรี หกครั้งนะครับได้เงินรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก บาทแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้แต่ผมจะยังไม่พอเท่านี้นะครับเราจะหมุนต่อไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยผมว่าการลงทุน หนึ่งพัน บาทของเราเนี่ยมันสามารถทำกำไรให้เราได้มากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อแบบนั้นนะครับ เราต้องทำในสิ่งที่เชื่อแล้วก็ต้องเชื่อในสิ่งที่ทำนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ mega win ออกมาเลยนะครับตกใจพอสมควรเลยนะเมื่อกี้นะ <coughs> หมุนไปครับบางคนอาจจะงงว่าทำไมได้ mega win แล้วทำไมมันถึงได้น้อยได้แค่เก้าร้อยกว่าบาทก็เพราะว่าผมเล่นแค่ตาละยี่สิบบาทเท่านั้นท่านผู้ชมครับแต่ถ้าคุณเนี่ยเล่นตาละเอ้ยอันนี้ big win เปล่า big win เปล่าอย่างนี้กรอบรูปมาทหารเสือใส่เกราะแบบนี้ไม่ big win นะครับท่านผู้ชมครับ อืม <coughs> ก็ถ้าเล่นน้อยนะครับเราก็จะได้เขาเรียกว่าอะไรอะ big win เนี่ยมันก็จะน้อยตามที่เราเล่นนั่นแหละท่านผู้ชมครับคุณคิดว่าจะหมุนยี่สิบบาทตาละยี่สิบบาทแล้วจะได้ mega win เท่าไหร่ สองหมื่น อันนี้มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเออก็ประมาณนี้แหละนะครับมีได้มีเสียก็ธรรมชาตินะธรรมดาของการลงทุนนั่นแหละท่านผู้ชมครับ กดหมุนไปเลยอ้ามงกุฎมงกุฎมาครับได้เท่าไหร่สิบสองบาทนะท่านผู้ชมนะถ้าผมจะเพิ่ม bet นี้มันมันจะดีหรือเปล่านะ อืมก็เล่นตาละยี่สิบบาทไปก่อนท่านผู้ชมครับลองดูซิว่ายี่สิบบาทของเราเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรเท่าไหร่เอ้ย big win โอ้ super big win ท่านผู้ชมครับ เฮ้ยมาอีกมาเรื่อยๆนะ super big win เนี่ยต้องเยอะกว่า mega big win แน่นอนใช่ไหมเมื่อกี้ mega big win ได้มาเก้าร้อยอ้าวอันนี้ได้มาแค่สี่ร้อย อ๋อเม mega เยอะกว่าเหรอ mega เยอะกว่าซูเปอร์ว่ะท่านผู้ชมครับอันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะเนี่ยอ่าตอนนี้ครับมีเงินอยู่ทั้งหมด สอง พันหกร้อย สองพันหกสิบสี่ บาท ไม่ใช่ สองพันหกร้อย นะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลิกเล่นไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
Okay.
ก็เป็นไงครับ มีเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ เอามาลงทุนนะครับ และก็ได้เงินกลับเพิ่มไปอีกเป็น สองพันหกสิบแปด บาทนะครับ ก็เพิ่มมา หนึ่งพันหกสิบแปด บาทใช่ไหมท่านผู้ชมครับ เอาเงิน หนึ่งพัน นะครับ มาหาเพิ่มอีก หนึ่งพัน ได้ง่ายๆครับ ที่เว็บนี้เว็บเดียวนะครับ แล้วก็เกมสล็อตนะครับ ทุกเกมเลยนะครับ ก็สามารถมาลองมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า